สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BEAR BOX Channel นะครับ ก็วันนี้พี่โก้มีอุปกรณ์ตัวช่วยดีๆ มาให้ทุกคนได้รู้จักแล้วก็ได้ทดลองใช้งานไปพร้อมกับพี่โก้กันนะครับ กับแปรงทำความสะอาดไฟฟ้าจาก Homemi นะครับผมเครื่องนี้ครับนี่ และที่อยู่ตรงหน้าพี่โก้นะครับก็คือ Homemi แปรงทำความสะอาดไฟฟ้านะครับมอเตอร์ แปดสิบสี่ วัตต์ รุ่น เอช เอ็ม พี อี เอส เอส หนึ่งร้อย นะครับที่แถมหัวแปรงมาด้วยกัน ห้า แบบเลยนะครับผมพอได้จับกล่องแบบนี้ก็แบบ ความรู้สึกแกะกล่องเนี่ยมันหายไปนานแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาแกะกล่อง Homemi รุ่นนี้กันดีกว่าครับ มาดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับนี่ในกล่องนะครับเปิดมาก็จะเป็นคู่มือนะครับแล้วก็ เงื่อนไขการรับประกันสินค้านะครับมีอะแดปเตอร์มีหัวแปรงแบบกลมหัวแปรงแบบปะการังครับหัวแปรงปลายแหลมหัวแปรงแบบแบนก็ หัวแปรงแบบฟองน้ำนะครับ นี่แท่นวางตัวเครื่องแล้วก็แท่นวางแปรงต่างๆด้าม ตัวเครื่องอยู่ในกล่องแบบแน่นหนามาก ขอกล่องออกก่อนนะครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับ คราวนี้เรามาดูหัวแปรงกันดีกว่าครับว่าหัวแปรงแต่ละแบบที่เขาแถมมาเนี่ยเอาไว้ใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับผมก็เริ่มกันที่หัวแปรงแบบแบนนะครับ ก็เหมาะสำหรับพื้นแข็งนะครับเซรามิก กระเบื้องต่างๆนะครับอาจจะเป็นพื้นห้องน้ำพื้นในครัวอะไรเงี้ยสามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับหัวแปรงแบบกลมนะครับ ก็เหมาะสำหรับการแบบ ใช้กับโถสุขภัณฑ์อ่างล้างหน้าสามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับตัวขนแปรงเนี่ยเป็นลักษณะของผิวโค้งนะครับสามารถเข้าตามความโค้งของสุขภัณฑ์ได้นะครับมาที่หัวแปรงปลายแหลมนะครับก็เหมาะสำหรับพื้นที่แคบๆนะครับตาม ร่องแนวยาแนวกระเบื้องต่างๆนะครับหรืออาจจะเป็นซอกมุมห้องซอกมุมผนังห้องน้ำเนี่ยสามารถใช้หัวแปรงปลายแหลมเนี่ยช่วยทำความสะอาดได้นะครับ หัวแปรงต่อไปนะครับเป็นหัวแปรงแบบฟองน้ำนะคิดว่าคุณพ่อบ้านน่าจะชอบแน่เลยเพราะว่าเหมาะสำหรับพื้นไม้และหัวแปรงชนิดนี้ยังเหมาะสำหรับการลงแว็กรถยนต์ แล้วก็หัวแปรงชนิดที่ห้านะครับขอให้ชื่อว่าหัวแปรงขนแกะปะการังนะครับมีความนุ่มมากเลยครับเหมาะสำหรับการเอาไปขัดล้างทำความสะอาดรถยนต์นะครับรวมถึงพื้นผิวต่างๆไม่ว่าจะเป็นประตูหน้าต่างกระจกหรือว่ากระเบื้องนะครับว่าสามารถใช้ขนแปรงชนิดนี้เนี่ยทำความสะอาดให้กับเราได้นะครับ และยังสามารถซื้อเพิ่มเป็นหัวแปรงกำมะหยี่ได้อีกหนึ่งหัวนะครับใช้สำหรับขัดรถยนต์กระเบื้องประตูหน้าต่างหินอ่อนพื้นแล้วก็ผนังนะครับ มาที่ตัวเครื่อง Homemi แปรงทำความสะอาดไฟฟ้ารุ่นมอเตอร์ แปดสิบสี่ วัตต์กันบ้างดีกว่าครับ ตัวเครื่องนะครับมาพร้อมกับมาตรฐานการกันน้ำในระดับ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ นะครับ ก็คือสามารถกันน้ำกระเด็นกันละอองน้ำขณะใช้งานได้นะ ส่วนตัวหัวแปรงเนี่ยก็มาพร้อมกับ มาตรฐานการกันน้ำในระดับ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ ก็คือเราสามารถเอาหัวแปรงเนี่ยจุ่มใช้งานในน้ำได้เลยนะครับผม และแปรงทำความสะอาดไฟฟ้า Homemi รุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียมความจุ สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับ เมื่อเราชาร์จเต็มเนี่ยสามารถใช้งานได้นานสูงสุด เก้าสิบ นาทีนะครับ แปรงทำความสะอาดไฟฟ้า Homemi รุ่นนี้นะครับ สามารถปรับความเร็วในการทำความสะอาดได้ สอง ระดับนะครับ คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ รอบต่อนาทีจะแสดงไฟสถานะเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ สองร้อยแปดสิบ รอบต่อนาทีเนี่ยจะแสดงไฟสถานะเป็นสีแดงนะครับ โดยไฟแสดงสถานะเนี่ยจะอยู่บนจอ แอล อี ดี ตรงจุดนี้นะครับ และหน้าจอ แอล อี ดี นะครับยังแสดงถึงค่าพลังงานของแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่ด้วยนะครับผม และด้ามจับของแปรงทำความสะอาดไฟฟ้า Homemi รุ่นนี้นะครับมีความยาวอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดห้า นิ้ว น้ำหนักอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า กิโลกรัมครับ เราสามารถเพิ่มความยาวได้เป็น ห้าสิบ นิ้วนะ ซึ่งเมื่อเพิ่มความยาวแล้วเนี่ยเราก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สี่เจ็ด กิโลกรัมครับ และด้วยด้ามจับที่สามารถปรับความยาวได้นะครับทำให้การทำความสะอาดของเราเนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ และจากที่สัมผัสมานะครับ ตัวเครื่องมีความแข็งแรงทนทานมากเลยครับ เพราะว่าเขาทำมาจากพลาสติก เอ บี เอส นะครับผม คราวนี้เรามาลองติดตั้งหัวแปรงกันดีกว่าครับ ที่หัวแปรงและตัวเครื่องนะครับ จะมีลักษณะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับผม แล้วก็ สวมเข้าไปให้ตรงแล้วก็บิดให้ลงล็อกนะครับ ก็จะเรียบร้อยแล้วครับ สามารถใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องนะครับ อีกจุดหนึ่งที่เด่นมากๆเลยคือสามารถงอได้นะครับ แปดสิบ องศา ทำให้เวลาใช้งานเนี่ย สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับผม มาดูการขยายความยาวด้ามจับกันดีกว่าครับ ก็เรากดปุ่มตรงจุดนี้นะครับ แล้วดึงสลักตรงนี้ออก หลังจากนั้นเราก็เอาด้ามจับอีกหนึ่งชิ้นนะครับ มาต่อตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองใช้งานกันเลยดีกว่าครับ และนี่ก็คือ Homemi แปรงทำความสะอาดไฟฟ้ารุ่นมอเตอร์ แปดสิบสี่ วัตต์ เอช เอ็ม พี อี เอส เอส หนึ่งร้อย ที่มาพร้อมกับหัวเปลี่ยน ห้า แบบนะครับ ใครที่สนใจแปรงทำความสะอาดไฟฟ้า Homemi รุ่นนี้นะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ของ Laruna นะครับ หรือ Laruna Shopping Mall Homemi Shopping Mall นะครับ รวมถึง Laruna Last Mall Homemi TikTok Shop แล้วก็ Homemi Knock Knock นะครับผม หรือสามารถดูช่องทางการสั่งซื้อทั้งหมดนะครับ ได้ที่ใต้คลิปเลยครับ และตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่นด้วยนะครับ จากราคาเต็ม ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ลดเหลือ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ และสินค้าของ Homemi เนี่ยรับประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปีเลยนะครับ และถ้าสินค้ามีปัญหานะครับ สามารถเปลี่ยนใหม่ได้ภายใน เจ็ด วันนะ ส่วนบริการหลังการขายและอะไหล่นะครับ มีตลอดอายุการใช้งานเลยครับ และที่สำคัญสามารถออกใบกำกับภาษีสำหรับผู้ที่ต้องการได้ด้วยนะครับ นอกเหนือจากรุ่นมอเตอร์ แปดสิบสี่ วัตต์รุ่นนี้นะครับ ทาง Homemi ก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่น สามสิบเจ็ด วัตต์ ที่มาพร้อมกับหัวแปรง สาม แบบนะครับ หรือจะซื้อเพิ่มเป็น ห้า แบบก็ได้ครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เช่นกันนะครับผม นอกเหนือจากแปรงทำความสะอาดไฟฟ้านะครับ ทาง Homemi ก็มีสินค้าอื่นๆอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องโอโซนสำหรับล้างผักผลไม้ เครื่องถูพื้นแบบไร้สายนะครับ หรือเครื่องฟอกโอโซนสำหรับฆ่าเชื้อโรค ซึ่งใครที่สนใจสินค้าต่างๆเหล่านี้นะครับ สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปเพื่อดูรายละเอียดต่างๆได้เช่นกันนะครับ ก่อนจบคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe BEAR BOX Channel ให้พี่โก้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้รู้ว่ามีคลิปใหม่ๆมาแล้ว สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ